แล้วก็ไปประมงพื้นบ้าน
บัตรใบที่สองกา สมาชิกสภาเมืองพัทยา หกคน เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม
มานำประมงนะบัตรกันด้วยนะ เออ วันก่อนไปเจอที่หมู่บ้านเนาะเป็น
บรรลือบรรลือ
อ๋อประตูอยู่นี่ไง โอ้จำไม่ได้แล้วแม่เสียดาย
ถ้าเบียร์จำได้
เพิ่งมาถึงวันนั้นน่ะเพิ่งมาเอง รูปยังมีอยู่เลย ใช่ก็มา
เดี๋ยวขอขอตั้งรูปดีกว่า ขอตั้งรูปดีกว่าครับพี่บัว
คุณ
หนึ่งนิ้วนิ้วชี้
โอเคสวยงาม
นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกยกที
เดี๋ยวสับสน ไม่ได้
ปรเมศนะครับ มาครบเลยครับเนี่ย
ครบหมดเลย
ครบหมดเลยครับ
ครับ เดี๋ยวเลยนี่ครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณแล้วก็เบอร์หนึ่งถึงเบอร์หกจะมาเป็นแถว
ยี่สิบสองพฤษภาคมหน้า ไม่เป็นไรหรอก นี่เรารักษาร่างกายแข็งแรง แล้วก็อื่นในบ้านจริง
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณ ครับ
ร้านนี้อร่อย ก็ยังยังไปอยู่
ขอบคุณนะครับ
ไม่ได้ไปไปวันไปรดน้ำเจอเนี่ยจำไม่ได้เลยจำไปเยอะเลยอ่ะ
สวัสดีครับ ใช่ใช่ใช่อ่าโอเคครับขอบคุณนะครับน้อง
ไม่เจอนานนะ
ไอเขียนไม่อยู่อยู่ทางเทพ
เอาด้วยถอยมา ถอยด้วยหมดบ้าน
เขารอ
มาแป๊บเดียวกลับเลยนะ
เขาหา
ปรเมศน้ำเชษเบอร์หนึ่งแล้วก็สมาชิก เบอร์หนึ่งเบอร์หกก็ผู้หามีบัตรสองใบ
สมาชิกเบอร์อะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสี่ ปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ ผู้สมัครนายกเมืองพัทยาเบอร์หนึ่ง สมาชิกสภาเมืองพัทยาหกคนการนายกเบอร์หนึ่งปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ บัตรใบที่สอง อาวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ มามาทั้งทีมครับวันนี้มาทั้งทีม
เมืองพัทยา สร้างสรรค์สู่สากล พวกเราชาวพัทยามา
หนึ่งสอง
สามสี่ห้าหกยก
ครับก็วันนี้ก็มาลงพื้นที่ของชุมชนกระทิงลายนะครับ เป็นชุมชนที่อยู่ในฝั่ง ทางทางทิศเหนือนะครับ ก่อนที่จะเข้าถึงตัวเมืองนาเกลือไปพัทยาไปทางจอมเทียนก็นี้ก็ยังเป็นชุมชนในพื้นที่ของคนพื้นที่เยอะนะครับ เราก็มานำเสนอนโยบายของเราเนี่ยแหละครับ ในเรื่องของเป้าหมายที่จะดำเนินการให้เมืองพัทยาเนี่ยเป็นเมืองน่าอยู่ของคนทั้งโลกก็มาชี้แจงให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ฟังนะครับว่าสิ่งที่จะทำให้ทิศทางของการพัฒนาเมืองของเราเนี่ยให้ประสบความสำเร็จได้อย่างไรบ้างด้วยนโยบายด้วยเป้าหมายของเราทั้ง สี่ เป้าหมาย สิบห้า นโยบายที่ได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้นะครับ